โอเคครับผมก็กราบสวัสดีนะครับผมวัยรุ่น Free Fire แล้วก็ น้องๆหนูๆที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะทุกคนก็สำหรับวันนี้นะทุกคนพี่ก็อยู่กับร้านซีเลงสโตร์นะครับน้องๆซึ่งวันนี้นะทุกคนพี่ก็มีโค้ดมาแจกกันอีกเช่นเคยนะทุกคนยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์ไว้พี่ด้วยละกันนะทุกคนสำหรับโค้ดวันนี้นะทุกคนก็จะมีโค้ดอะไรบ้างนะครับทุกคน ก็จะมีโค้ดนะครับผมตรงนี้นะทุกคน หนึ่งโค้ดนะครับนี่ฮะโค้ดตรงนี้หนึ่งโค้ดนะครับ นี่ครับทุกคนหนึ่งโค้ดนะครับ แล้วก็จะมีอีกหนึ่งโค้ดนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับทุกคนนี่ฮะ ตามนี้เลยนะทุกคนใครที่มองไม่เห็นโค้ดนะครับเดี๋ยวพี่จะขึ้นไว้ที่หน้าจอให้แล้วกันนะครับทุกคนตามนั้นเลยนะทุกคนนี่โอเคครับผมเรียบร้อยนะทุกคนก็ ไป นี่ครับผมมันก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะทุกคนนี่เป็นไง แล้วน้องคิดว่าอ่าพี่จะจัดเป็นอะไรเดียวทุกคน ก็เดี๋ยววันนี้นะทุกคนพี่จะจัดเป็น เซตอะไรเดียวทุกคน เออ โอเคครับผมเดี๋ยววันนี้จะจัดเป็นอะไรเดียวทุกคนก็จะมีเป็น อ่าวงล้อนะครับผมเป็นวงล้อหมัดตึงนะครับทุกคนนี่ฮะ แล้วเป็นวงล้อปักธงนะครับทุกคน น้องชอบไหนน้องก็จัดได้เลยนะทุกคนเดี๋ยววันนี้นะทุกคนที่จะมาจัดเป็นอ่าเซตอะไรดีทุกคนก็เดี๋ยววันนี้พี่จะจัดเป็นเซตบูล็อกดีไหมทุกคนนี่ฮะเซตบูล็อกครับ จัดเลยแล้วกันนะทุกคนนี่ โอเคครับผมเรียบร้อยนะทุกคนไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูรีวิวกันเลยดีกว่าครับทุกคนว่ามันจะตึงจะแค่ไหนนะทุกคนไปไปดูพร้อมกันเลย โอเคทุกคนก็ตอนนี้นะทุกคนพี่ก็อยู่ในไอดีเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนก็จะเป็นนี่ครับทุกคน ไอดีบูล็อกนะครับทุกคนสายบูล็อกนะครับผม อ่าที่ collab กับบูล็อกนะครับทุกคนก็จะมีหัวเป็นออร์แกนิกนะครับมีอ่าตาอัศนีนะครับผมมีผ้าปิดปาก บูมิเนโอเน็ตนะครับมีเสื้อบูล็อกนะครับแล้วก็กางเกงโปลีกนะครับทุกคนแล้วก็จะมีหมัดไฟนะครับทุกคนนี่ฮะคือแบบแค่นี้ก็ชุดนี้ก็ตึงอ่ะมีปืนอัพเลเวลเจ็ดอีกสี่กระบอกอ่ะทุกคนดูดินี่ครับผมเป็นซองยาวนะครับผมอัพเลเวลเจ็ดหรือซองเขียวนั่นเองนะครับทุกคน ไอ ดี นี้ตึงๆตันๆเลยครับทุกคนมีฟาร์มาสอัพเลเวลเจ็ดด้วยนะครับทุกคน นี่ทุกคนคิดว่าไงฟาร์มาสตึงปะ ก็จะมี เอ็ม แปด อัพเลเวลเจ็ดด้วยนะครับทุกคนแต่ละท่าคือแบบตึงๆทั้งนั้นเลยนะทุกคน นี่ฮะ เอ็ม พี สี่ ศูนย์ อัพเลเวลเจ็ดครับอีกหนึ่งกระบอกครับก็พร้อมเล่นเลยอ่ะทุกคนยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับผมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ไว้ให้พี่ด้วยแล้วกันนะทุกคนสำหรับวันนี้นะทุกคนก็น่าจะมีเท่านี้ครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับพิกัดอยู่ใต้คอมเมนต์นะทุกคนใครที่มองไม่เห็นคอมเมนต์ให้กดคำว่าล่าสุดนะครับทุกคนโอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ขอตัวไปก่อนละกันนะทุกคน ตึงจัดทุกคนโอเคครับผม